ในคลิปนี้นะครับเป็นเวลาตีหนึ่งผมจะปลอมตัวใส่ชุดผีไปหลอกแกล้งคนตามจุดต่างๆเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคนที่โดนแกล้งจะมี reaction ยังไงมึงว่าถ้ากูเอาชุดนี้เนี่ยไปแกล้งคนมึงว่ามันจะตกใจกันป่าววะ
ถ้าเล่นทีเผลอกูก็ตกใจอยู่แหละ
คือตอนนี้มันเวลาตีหนึ่งอ่ะกูว่าถ้าคนแบบเจอแบบอยู่ๆเจอแบบเจอมึงเข้าใจป่ะแบบหันมาเจออะไรมาเจอกูว่าน่าจะตกใจอยู่นะ แบบ
<laughs> เออ
jump scare แบบ jump scare เน้น jump scare แบบเราอยู่เงียบๆกับมันแล้วให้มันแบบเจอเราแบบแบบจ๊ะเอ๋แบบเนี้ย
เออ แบบอยู่ดีๆแบบเฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยแบบตกใจอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ ตอนนี้ท่าเดินมันยังไม่ค่อยน่ากลัวมึงว่าถ้ากูเปลี่ยนท่าเดินมันเป็นเดินช้าๆแบบเนี้ยได้ปะได้ปะ
เออ
ได้อยู่ไหม
เอออันนี้แหละเออเออเออ
<laughs>
ผีเศร้าๆไอ้สัส
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะเอาไปเดินข้างถนนไงแบบว่าไอ้พวกที่แบบกำลังขับเข้าเมืองขับออกเมืองแบบเนี้ยแล้วเราก็เดินข้างถนนอะแล้วเวลามันจอดปุ๊บใช่ปะเหมือนแบบมันจะจอดปุ๊บอะเหมือนจอดรับอะกูจะล่องหนปุ๊บใช่ปะแล้วกูก็จะมาดักหน้ามันจังหวะที่ที่ที่มันจะจอดรับอะมันจะต้องหันหน้ากลับมาใช่ปะล่ะหันหลังกลับมาใช่ปะล่ะจอมันอะ
อ่ะฮะ อ่ะฮะ อ่ะฮะ
แล้วกูก็จะว้าไปอยู่ข้างหน้าถนนแทนก็ใช่ปะแล้วมันหันหน้ากลับมาปุ๊บมันจะจะเอ๋ไอ้เหี้ย
<laughs> อ๋อมันก็มาเจอมึงข้างหน้าแทนใช่ไหม
เออใช่ใช่คือเราเน้นแบบว่าเงียบๆเราไม่ต้องเปิดเสียงอะไรเลยก็ได้งั้นเริ่มจากคนขับรถนี่แหละเพื่อน
นี่ไงนี่ไง <laughs>
ให้ไปส่งไหม
เดี๋ยว <laughs> กูขึ้นไปกับมันก่อนแล้วกัน
โอเคแล้วมึงก็หายไปเลย
ให้ไปส่งไหมครับ
<laughs> เสียงมันสั่นๆนะไอ้เหี้ย แล้วกูจะไปกับมันเงียบๆเพื่อน
<laughs>
ฮัลโหลได้ยินไหม
ถ้ากูกดโนคลิปในรถเนี่ยมันจะหายไปป่าวะกูลองนะมึงมึงดูมึงหันดูนะมึงดูนะ
หาย เออเออ
หายปะ
หายหาย
หาย
หายหาย
โอเคโอเคแล้วกูหลุดรถตอนเนี้ยเดี๋ยวกูไปดักไว้ข้างหน้าใหม่
นายกแกล้งกูแล้ว
นายกแกล้งกูแล้วมันบอกว่า
อยู่ๆกูก็หายไป
เปล่านายกน่าจะแต่งเป็นผีอะ
นายกแกล้งกูแล้ว
ใช่หรอมันพูดหรอ
มันอืมมันมันคุยในวอล
เดี๋ยวรอมันแวะไหนสักที่แล้วหันมาเจอกูอีกรอบอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหาจังหวะ
มันน่าจะแวะโพ
แวะโผล่ใช่ปะ
เออ
ถ้างั้นกูขึ้นรถมันมันจะเก็บรถปะเนี่ยจุดเนี้ยมันน่าจะเก็บป้าขับเข้าวงตรงนี้มารถจะหาย โอ้มันเก็บว่ะ
มันมันเบิกรถแล้วเพื่อน
เอามันเบิกรถว่ะ
ส้มไม่ได้เก็บเลยจะมาโพเสกกันละ
เอ้ยมันกลับไปส้มมันกลับไปส้ม
เฮ้ยมันกลับ ซ่อมไหน
ส้มส้มส้ม
อ๋อส้มมันไม่ได้เก็บส้มมาหรอเอาไงดีวะเพื่อนมันมันคุยวออยู่ไหมอ่ะ
อืมเมื่อกี้คุย
อ่ะเดี๋ยวกูลองอยู่ทางโค้งไหมลองดูไหม
มันคุยอยู่ ลองดีลองดี <chuckles>
มันไม่เห็นกูหรอ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นใช่ไหม
อยู่อยู่ใต้อยู่ใต้อุโมงค์นี่อยู่ในอุโมงค์ดิจะถึงแล้วนะเพื่อน
กูอยู่ทางออกอุโมงค์อ่ะ
อ่าทำไมอ่ะมาอยู่ด้วยกันก่อนดี
มันเห็นกูเนี่ย
นายกแกล้งกูแล้ว
มันนี่รู้ว่ามันไม่สนใจวะ
เออมันหัวเราะมันบอกว่านายกแกล้ง
นายกแกล้งกูแล้ว
ใช่หรอ
เออนายกแกล้งพี่แล้ว
โอ้เฮียมันมาฟาร์มว่ะเปลี่ยนเหยื่อดีกว่าเปลี่ยนเหยื่อดีกว่าเปลี่ยนเหยื่อดีกว่าหาร้านค้าสักร้านไหมเพื่อนร้านค้าข้างบนไหมมึงว่าร้านค้าตรงไหนคนจะเข้าเยอะสุดอุ้ยมันมีขายยานี่แล้วแอบขึ้นรถคนขายยาได้หรอวะ
หาเลย ได้อยู่มั้งตอนที่มันไปตีอ่ะ
หาก่อนหาก่อน
ไม่มีเลยเพื่อนมันกูเออ
มีวะ เฮ้ย มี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 ไอจุดตรงอันเนี้ยศาลาจีนนะเพื่อน
เออเออกูเห็นละกูเห็นละ
มาคนเดียวผู้หญิงอีกว่ะมันจะเห็นช็อตกูขึ้นรถอะดิอย่างเงี้ยมันจอดใกล้เกินอะกูยืนหน้ารถเลยแล้วกันมึงดูนะจอดหันกลับมา
ไอ
โอ้เฮียอย่าเล่นอย่างนี้ผมตกใจเฮีย
<laughs>
นี่ไงเพื่อน
เฮียผมตกใจเฮีย
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนกูว่าได้เหยื่อแล้วกูว่าได้เหยื่อแล้วเพื่อนกูว่าต้องมีซ้ำต้องมีซ้ำโอ้ยขายยากขายยากกูเดินผ่านกูเดินผ่าน
ฮะ
หนูโดนผีหลอกพี่หนูไม่รู้แอดมินหรือผีจริง
<laughs>
เขาใส่ชุดผีแล้วมาแบบมาว้ามาว้าใส่หน้าหนูเนี่ยพี่แล้วก็แบบหนูขายยาอยู่ในซอกตึกเขาก็เดินผ่านตึกอะ
คุย
แล้วก็แบบแล้วพอหนูวิ่งมาดูเขาก็หายไปอะ
<laughs>
คุยวอกับเพื่อนเหรอ
เออเอ้ยเมื่อกี้มันไม่เห็นมึงนะที่มันกระโดดอ่ะ
เออแม่งน่ากลัวจริง
ใช่เหรอไม่เห็นได้ไงกูกระโดดมาปุ๊บกูลองหวนมึงเห็นไหมล่ะ
อืม ไม่กูเห็นแต่ว่ามันไม่เห็นมั้งใช่แต่มันมันพูดถึงแค่มึงผ่านซอยอ่ะเดินผ่านซอยอ่ะ
เอาเหรอ ทำไมวะ อ๋อเก็บตู้แดงช็อตเก็บตู้แดงช็อตนี้กด E ปุ๊บโอเค กูยืนบนรถเลย กูยืนบนรถเลยหันกลับมาปุ๊บ
พี่หนูไม่อยากไอ้เหี้ยพอได้ไหมหนูตกใจจริงอย่าทำแบบนี้
<laughs>
พี่หนูกลัว
<laughs> เขากลัว
เขาอะ พี่หนูโอ้โหหนูตกใจเมื่อกี้หนูสะดุ้งเลยอะ
ไอ้เหี้ย พอพอพอไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาวันนี้
กูว่าน่าจะสะดุ้งอยู่
ไอ้เหี้ยมึงมึงลองมาดูช็อตตู้แดงเพื่อนมึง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 คิดสภาพมึงมึงกลับมาตู้แดงเพื่อนมึงกลับมาตู้แดงเนี่ยเนี่ยมึงมึงมึงลองมึงลองดูดิคือมึงเปิดตู้แดงปุ๊บใช่ป่ะเมนูมันจะขึ้นมาเว้ยแล้วช็อตที่มึงหันหลังกลับมามึงดู
เออเออเออมันแบบ
มึงดูใช่ไหมหันหน้าจอกลับมาไอ้เหี้ย
แบบเก็บของอะไรอยู่แล้วแบบ <laughs> เออเออว่ะ
เนี่ยต้องช็อตแบบนี้เว้ยเหี้ยคือมันจะตกใจแบบใจหายวับเลยเว้ย
ไอ้เหี้ย เหี้ยคนเมื่อกี้เขาตกใจจริงเขาจะหัวใจวายเลยไอ้เหี้ย
ตกใจตกใจเป็นกูเป็นกูกูก็นี่เออเหี้ย
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงคนขายยาเนี่ย
เออ เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ตรงไหนตรงนี้ตรงแยกกูยืนตรงกลางถนนเลยมันน่าจะหันจอกลับมาปะวะเอาเหี้ยมาสองคัน
<laughs>
มาสงสัยอยู่แล้วเนี่ยมาสงสัยอยู่เนี่ย
<laughs>
กูยืนเฉยๆกูไม่พูดอะไรอ่ะมันสงสัยวะ
มันไม่มี react ว่ะ
โอ้ย อะไรวะน่ะเอาแทงกันละเอา
<laughs>
เอาเหี้ยเอาเฮ้ยจังหวะชุลมุนเฮ้ยจังหวะชุลมุนกูขึ้นรถมาได้เพื่อนกูขึ้นรถมาได้
ตีกัน เออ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 
อยู่แบบเงียบๆมึงว่ามันจะเห็นกูไหมเฮ้ยมันกลับมามันกลับมาวะ
อุ้ยมันไม่เห็นนะเนี่ย
ว่ามันรู้ไหม
npc บัง
<laughs> ใช่เหรอ มันไม่รู้เฮ้ย
<laughs> เออ
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ตัวเหี้ยอะไร
ตัวเฮียอะไรเนี่ย <laughs>
ฮัลโหลครับพี่ขึ้นผิดคันหรือเปล่าครับ
ตลกเหรอพี่เล่นผิดคันหรือเปล่าครับ
พี่ก็เลยเข้าไอ้เหี้ยวัยรุ่นใจร้อนด้วยไอ้เหี้ยถืออาวุธไอ้สัตว์กูลองหนหาแล้วไอ้เหี้ยกลัวเลยไอ้เหี้ยกูผีนะมึงไอ้สัตว์
<laughs> หัวร้อนจะตีผีแล้วหนึ่ง
ไอ้เหี้ยควักอาวุธจะตีกูแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยเพื่อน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 มึงเห็นตึกหลงไหลไหมนี่นี่ตึกหลงไหลมึงดูช็อตนี้เพื่อนอู้เหี้ยไม่ทันกูจะเดินออกเสามาเฮ้ยเดี๋ยวมันมีอีกคนหนึ่งใช่ปะอีกคนไปไหนอะอีกคนแอบเหรอ
ใช่ใช่
อย่าบอกนะว่าให้ผู้ชายหนีแล้วก็อีกคนเอาปูนไว้ในตัวแล้วก็แอบบนตึก
ใช่ ใช่
<laughs> ไอ้เหี้ยเฮ้ยถ้าอย่างงี้กูไปแกล้งถึงที่เลยไหมอยู่ตรงไหนเพื่อนอ๋อ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้เหี้ย แล้วพอกลัวนี่เดินกลับมา ได้อยู่ป่าวะ ได้อยู่
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นใช่ไหมเดี๋ยวกูจะเดินตัดหน้าออกมา
โอ้เดินโคตรชิวโอ้โห
หยุดไอ้เหี้ย
จะถึงอยู่ละ <laughs> จะถึงอยู่แล้ว
เออ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ยโอ้โหเอ้ย
โอ้ยเอ้ย ยังไงจะมาไหม จะมาถึงตรงจุดกูนี่ไหมเนี่ยเอา
<laughs>
เอาไอ้เหี้ยถ้างั้นเพื่อนกูรู้ละทำไง เดี๋ยวกูจะเดินไปจ่อเลยกูเดินไปจ่อเลย
เห็นปะเนี่ยไม่เห็นปะวะ
ไม่เห็นแล้ววะมันเป็นอันนี้นะเว้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยถ้าหันหน้าออกไปนี่เห็นมึงแบบปะปะเลยนะเนี่ยแบบปะกันมูเฮาเลยอะ
ไอ้เหี้ย จอดนรกเลยไอ้เหี้ย
หรือว่ามันสะดุ้งอยู่วะ
มันสะดุ้งอยู่วะวะไม่สะดุ้งกูว่าต้องพูดกูแล้วอยู่ไม่อยู่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูลองล่องหนถ้ากูล่องหนอ่ะแล้วเดินออกมาแสดงว่าอยู่ ไม่อยู่อ่ะเพื่อน
ไม่อยู่เลยช็อก
ไอ้เหี้ยไอ้สัสแล้วใครพยายามจะหือขึ้นมาน่ะขึ้นมาแล้ววะมันขึ้นมาได้แล้ววะเออเพื่อนเพื่อนเพื่อน
หืม
เอาช็อตนี้ไหมระหว่างที่เรารอคนนี้อยู่เราเดินออกเสาตรงนี้มาไหมเนี่ยมึงสเปคจอผู้หญิงไว้ก็ได้เพื่อนเดี๋ยวกูจะเดินออกเสาตรงนี้มานะ
ไป
ใครอ่ะฮัลโหลพี่ผมกลัวจริงนะเนี่ย
<laughs> กูเดินกลับเสากู
ร้อนหมดเลยเมื่อกี้
ร้อนหมดเลยเมื่อกี้
<laughs>
กูเดินกลับเสากูปุ๊บหายตัว
เมื่อกี้ผู้หญิงมันพูดอะไรก็ไม่รู้
ไอ้เหี้ยผู้หญิงเดินไปดูกูไอ้เหี้ย
<laughs>
<laughs> แอดมินมาหลอกผมไหมเนี่ย
<laughs>
จัดการนะ
จัดการนะ
เฮ้ย ผู้หญิงคนนั้นเดินออกมาแล้วเพื่อนเฮ้ยมันไปช็อตข้างบนว่ะเพื่อน
ไปเช็คข้างบน
กูกูยืนอยู่ข้างบนเลยล่ะ
<laughs>
<laughs> ไอ้เหี้ยไม่กล้าขึ้นมาไม่กล้าขึ้นมา
สะดุ้งเลย
มันบอกสะดุ้งเลย
ไอ้เหี้ยจ้องกูกูหายตัว
<laughs>
เปลี่ยนเหยื่อต่อเปลี่ยนเหยื่อหาเหยื่อใหม่มันจะตีกันวะเพื่อนถ้ากูตรงร้านกูรอตรงร้านได้ไหมมันจะงัดยังไงวะมันมันจะงัดข้างหลังป้างั้นกูรอตรงตู้เซฟได้นะเว้ยข้างในอ่ะตู้ข้างในอ่ะ
ใช่ไปรอตรงตู้เซฟ
กูยืนอย่างนี้มันเข้ามาปุ๊บเดี๋ยวกูแป๊บนึงกูจำลองสถานการณ์สมมติวิ่งมาปุ๊บหันมาโอ้เซอร์ไพรส์กูว่าร้านนี้ได้เล่นว่ะเพื่อนร้านนี้รอเลย
เฮ้ยไอ้ดำเดินเข้ามาแล้ว
ใจสัตว์
เข้ามาแล้ว
ใจสัตว์
ไอ้เหี้ยวิ่งออกวิ่งออก
ตกใจไอ้สัส
ใช่หรอ
มันวิ่งเข้ามาดูหลายคนเลยเพื่อน
เออกูกูหายไปแล้วกูหายไปอ่ะ
เอ้าไอ้เหี้ยไม่เห็นเลยเหรอ
อะไร
ไอ้เหี้ยนายกเขาแกล้งกู
อะไร เว้ยเฮียไม่มึงอะหลอนเฮียนอนน้อยควายนอนน้อยเฮีย
ไม่ ไม่ใช่ นายกเขาแกล้งกูสัตว์
นอนหน่อย
เพื่อนท
เอามึงเข้ามาดิมึงเข้ามาดิมึงเข้ามาดิ
เฮ้ยมันมีช็อตนรกอีกอันนึงเพื่อนข้างในข้างในข้างในเดี๋ยวดูช็อตนี้อีกช็อตหนึ่งมันกำลังงัดมันกำลังงัดมือมันโผล่แล้ว
โอเคโอเค
หรือว่ามัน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 จะเข้ามาข้างในปะเนี่ย
ไม่เข้าไม่เข้า
ไม่เข้าหรอมันงัดแค่ข้างหน้าก็ได้เลยหรอมันออกไปแล้วหรอ
เออมันงัดเออตรงนั้นแล้วมันก็เอาไปเลย
เอ้าไอ้เหี้ยแล้วกูมารอข้างในเพื่ออะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้โหเลย
กูว่ามันจะต้องเข้าไปอีกรอบเอ้ามันไปเอ้าไอ้เหี้ยออกมาไม่เจอใครเหี้ย
มันไปแล้วมันไปยาวเลยตอนเนี้ย
เอ้า มันไปไหนมึงเลขอะไรมึงมึงมึงกูว่าไอ้คนนี้ได้เล่นวะมันอยู่ไหนตอนเนี้ย
มันมาร้านข้างบนฝั่งตรงข้ามสอนอ
อ๋อเออกูเจอกูเจอกูเกูเจอกูเจอโอ้ยมันตีกันอยู่อันนี้มันงัดอะไรงัดร้านเหรอ
ใช่ใช่
ใช่เหรอวะร้านงัดได้แล้วเหรอเออวะงัดได้ละงัดได้ละเดี๋ยวแป๊บนึงใครจะเป็นคนเข้ามาถ้าสีขาวชนะให้กูเดาไอ้คนเมื่อกี้จะต้องเข้ามามันเป็นคนงัดปะมึงงัดร้านแบบงัดร้านงัดอะไรแบบนี้
มันนัวอยู่ ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่
<laughs> เอาไอ้เหี้ยกูว่าแพ้ดูจากทรงละ กูว่าไม่ได้งัดไอ้เหี้ยเอาไงเดี๋ยวใครเข้ามาก็ได้อะตอนเนี้ยคนใหม่มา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 
อะไรอ่ะ
อะไรอะมันพูดเลย
ใช่เหรอ
แล้วกูเดินเข้าหลังร้านแล้วกูหายตัว เฮ้ยเพื่อน เพื่อนไปดูข้างหลังอะ
มันเอาเพื่อนมาเข้ามาดู
กูว่าไอ้คนนี้เดี๋ยวช็อตออกมาเจอกูอีกรอบ
กูไม่ได้ มัน มันยัดข้างในอยู่
งั้นเอ้ยงั้นข้างในใช่ปะอ๋อมันมีข้างในด้วยนี่หว่างั้นกูรอตรงนี้ออกมายัง
ใช่
ออกมายัง
เอ้ย
มันได้
เฮียอะไรวะ
ไอ้เหี้ย แล้วเพื่อนมาทิ้งหมดเลยมันเหลือคนเดียวตรงเนี้ยเพื่อน แล้วมันมันกำลังควักวอลเลย
เออนี่ไงไงมันอยู่นี่ไงมันเติมน้ำมันนี่ไงไอ้เฮียเนี่ย
ถ้ามันเติมน้ำมันมันต้องหันกลับมาปะมันจะต้องเออโอเค
โอ้ยเหี้ย
อุ้ยเหี้ย
โอ้ย มึงดูมันดิ ไอ้เหี้ย